สวัสดีครับ คุณผู้ชม headlightmag คลิปทุกท่านวันนี้อยู่กับผมคิวยุทธพิชัยพันธุมาศนะครับ รถยนต์ที่คุณเห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือ Honda Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS นะครับหรือว่ารุ่น Top of the Line ของรถยนต์สามัญประจำบ้านในบ้านเราที่เพิ่งจะถูกปลดประจำการแล้วก็ยกเลิกการทำตลาด เนื่องจากจะต้องหลีกทางให้กับรุ่นย่อยใหม่นะครับนั่นก็คือรุ่น e:HEV ที่เพิ่งจะมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานั่นก็เท่ากับว่านะครับในปัจจุบันเนี่ย Honda Civic ในบ้านเราเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยด้วยกัน เริ่มตั้งแต่รุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล ราคา เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แล้วก็ขยับมาที่รุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล Plus นะครับราคา หนึ่งล้านเก้าพันเก้าร้อย บาท อีก สอง รุ่นย่อยใหม่ครับก็คือ e:HEV อี แอล Plus ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นท็อป e:HEV RS ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถ้าเทียบกันนะครับรุ่น e:HEV RS เนี่ยก็จะแพงกว่ารุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo RS อยู่ประมาณ หกหมื่น บาทด้วยกัน และในวันนี้นะครับก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่ผมได้ขับ Civic หนึ่งจุดห้า Turbo RS เนี่ยขึ้นมาถึงที่จังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะไปทดลองขับ Honda Civic e:HEV RS นะครับซึ่งใช้เส้นทางไปกลับอำเภอเมืองเชียงรายเชียงแสนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าสมรรถนะการขับขี่ในภาพรวมของ Honda Civic e:HEV RS จะเป็นยังไงนะครับแตกต่างจากรุ่น Turbo มากน้อยแค่ไหน มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับความเปลี่ยนแปลงของ Civic e:HEV เมื่อเทียบกับรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยนะครับก็จะมีดังนี้นะครับเริ่มจากด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนโลโก้ Honda ตรงนี้นะครับเป็นแบบ H-Mark สีฟ้าก็คือจะมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ซึ่งเป็นจุดบ่งบอกที่ชัดเจนที่สุดนะครับว่ารุ่นนี้คือรุ่นไฮบริดรักโลก นอกจากนี้นะครับบริเวณกระจังหน้าใต้โลโก้ RS ตรงนี้ก็จะมีการเพิ่มคิ้วโครเมียมเข้าไป ในขณะที่ชุดไฟหน้าซึ่งเป็นแบบ Full แอล อี ดี ก็ยังเป็น Full แอล อี ดี เหมือนเดิมนะ แต่ว่าถ้าลองสังเกตด้านในเนี่ย ตรงที่เป็น C shape ตรงนี้เขาจะทำเป็นแบบโครเมียมใสๆนิดนึง ซึ่งของรุ่น อาร์ เอส Turbo อ่ะมันจะเป็นแบบสีดำนะครับ ทีนี้ถัดมาดูด้านข้างนะครับ e:HEV RS ก็ยังคงความดุดันเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นมือจับเปิดประตูด้านนอกนะครับ หรือว่ากรอบกระจกมองข้าง หรือแม้กระทั่งเสาอากาศแบบครีบฉลามเนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำ แต่เขาจะมีการเพิ่มคิ้วขอบโครเมียมบริเวณกรอบกระจกหน้าต่างตรงนี้มาให้ รวมถึงมีแถบโครเมียมที่ตกแต่งมาให้บริเวณมือจับประตูด้านข้างด้วยเช่นกัน ถัดลงมาที่ล้ออัลลอยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น e:HEV RS ซึ่งก็จะได้ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นแบบปัดเงา two-tone ลายเดียวกับเมืองนอกเลยนะครับ มากับยางที่ไม่ธรรมดาครับ Michelin Pilot Sport สี่ ขนาด สอง สาม ห้า สี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด ซึ่งก็รองรับการขับด้วยความเร็วสูงอยู่พอสมควร แต่ในขณะที่รุ่น e:HEV อี แอล Plus เนี่ยก็จะยังได้ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วเหมือนเดิม เป็นลายเดียวกับ อาร์ เอส Turbo เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมีการปัดเงาบริเวณขอบให้ดูแตกต่างนิดนึง ทีนี้ถัดมาดูทางด้านหลังกันบ้าง อย่างที่บอกไปครับว่าโลโก้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น H Mark สีฟ้า แต่รุ่น e:HEV เนี่ยก็จะติดตั้งสัญลักษณ์ e:HEV มาให้บริเวณฝาท้ายมุมด้านล่างขวาตรงนี้นะครับ แต่ถ้าลองเปิดพื้นห้องเก็บสัมภาระขึ้นมาเนี่ยก็จะพบว่ายางอะไหล่เนี่ยถูกแทนที่ด้วยชุดปะยางฉุกเฉิน ซึ่งในขณะที่ของรุ่น Turbo RS หรือว่ารุ่น Turbo ปกติเนี่ยก็จะให้มาเป็นยางอะไหล่แบบชั่วคราว ตรงนี้ก็ถือเป็นความแตกต่างอีกจุดหนึ่งสำหรับรุ่น e:HEV แล้วก็ Turbo ถัดลงมาด้านล่างนะครับ จากเดิมนะครับในรุ่น Turbo เนี่ยทุกรุ่นย่อยก็จะเห็นว่ามันมาพร้อมกับท่อไอเสียออกคู่เลยนะครับ แต่รุ่น e:HEV เนี่ยทั้ง อี แอล Plus แล้วก็ อาร์ เอส เนี่ยจะเป็นท่อไอเสียซึ่งออกฝั่งเดียว แต่ว่าของ อาร์ เอส เนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือว่าเขาจะเพิ่มปลอกท่อไอเสียมาให้ ในขณะที่รุ่น อี แอล Plus เนี่ยไม่มี เอาล่ะ เสร็จจากภายนอกแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันบ้างบอกเลยว่าเข้ามาพร้อมกับทีเด็ดสองอย่างนะครับในรุ่น e:HEV คันนี้ สำหรับด้านหน้านะครับบรรยากาศห้องโดยสารเนี่ยก็จะเหมือนกันกับรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo เลยเพียงแต่ว่าหน้าจอชุดมาตรวัดรวมถึงหน้าจอกลางเนี่ยก็จะมีการเพิ่มฟังก์ชันของระบบไหลเวียนพลังงานมาให้ ซึ่งก็จะโชว์ว่าในขณะนั้นเนี่ยการทำงานของเครื่องยนต์เป็นอย่างไร การดึงไฟมาจากแบตเตอรี่ การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นยังไง ในขณะที่จุดอื่นๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมเลย การตกแต่งภายในด้วยโทนสีดำนะครับ แล้วก็ตัดกับได้สีแดงบริเวณเบาะนั่งเอยแผงด้านข้างประตูเอยรวมถึงแผงคอนโซลตรงกลางด้วยเช่นกัน นอกจากนี้นะครับด้านหลังพวงมาลัยในรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo RS ซึ่งเคยเป็น Paddle Shift มาก่อนเนี่ยนะครับ แต่พอมาเป็นรุ่น e:HEV RS ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นแป้นปรับระดับการหน่วงไฟเข้าสู่แบตเตอรี่นะครับหรือ Regenerative Level ซึ่งก็จะสามารถปรับได้ทั้งหมด สี่ ระดับด้วยกัน เอาไว้ใช้ในขณะที่ต้องการจะหน่วงความเร็วโดยการให้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยหน่วงพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่นะครับจะไม่ใช่การ change เกียร์เพื่อสร้าง Engine Brake เหมือนของรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo RS ถัดมาที่ด้านหลังนะครับพนักพิงหลังแบบปรับแยกพับ หกสิบ สี่สิบ ได้เนี่ยก็จะมีการติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ แต่ย้ำว่ามีเฉพาะรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นนะครับ เพราะว่ารุ่น e:HEV อี แอล เนี่ยไม่มีมาให้แต่อย่างใด ช่องแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีมาให้แล้ว ครบทั้งรุ่น อี แอล Plus แล้วก็ อาร์ เอส เลยสำหรับเครื่องยนต์ของ Civic e:HEV นะครับก็จะมาเป็นรหัส แอล เอฟ ซี สอง ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันกับเครื่องยนต์ของ Honda Accord e:HEV นะครับโดยของ Civic เนี่ยเป็นแบบเบนซิน สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนกันนะครับทำงานแบบ Atkinson Cycle เหมือนกัน เพียงแต่ว่าระบบฉีดจ่ายน้ำมันของ Honda Civic e:HEV นี่จะถูกเปลี่ยนไปเป็นแบบฉีดตรง Direct Injection ตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะครับให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็รองรับน้ำมันสูงสุดที่ระดับแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ถังน้ำมันลดลงมานิดนึงนะครับเหลือ สี่สิบ ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับสองตัวซึ่งก็จะประกอบไปด้วยมอเตอร์ขับเคลื่อน หนึ่ง ตัว แล้วก็มอเตอร์ generator อีก หนึ่ง ตัว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับที่ ห้าพัน ถึง หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร มาตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สองพัน รอบต่อนาทีเลยทีเดียว มีโหมดการขับขี่ให้เลือก สาม รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Econ หรือ Normal Mode แล้วก็ Sport Mode เอาล่ะ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็น่าจะอยากรู้กันแล้วว่าขุมพลังที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะช่วยให้บุคลิกการขับขี่ของ Civic e:HEV เนี่ยเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน แรงแค่ไหนประหยัดแค่ไหน เดี๋ยวไปพิสูจน์พร้อมกันเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองขับมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าความเปลี่ยนแปลงหลักๆ ที่เจอในรุ่น e:HEV เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของอัตราเร่ง อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปจนถึงอัตราเร่งแซง แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยของรุ่น e:HEV RS เนี่ยทำได้เร็วขึ้นกว่ารุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo RS ศูนย์ ถึง ร้อย เร็วขึ้น ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีโดยประมาณ ส่วน แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเร็วขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสาม วินาที ในขณะที่ความเร็วสูงสุด top speed ของรุ่น e:HEV เนี่ยจะทำได้น้อยกว่า บนมาตรวัดเนี่ยไปสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็เป็นปกติของรถยนต์ไฮบริดซึ่งไม่ได้ทำมาเน้นใช้ความเร็วปลายนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากได้อัตราเร่งที่ตอบสนองค่อนข้างทันใจ นะครับเน้นใช้งานในเมืองกดแล้วพุ่งกดแล้วพุ่งเนี่ยผมว่าอัตราเร่งของรุ่น e:HEV เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ แต่สำหรับสายซิ่งนะครับชอบวิ่งทางตรงความเร็วสูงๆ ยาวๆเนี่ย e:HEV อาจจะไม่ได้ไหลยาวต่อเนื่องเท่ากับรุ่นเทอร์โบนะครับเนื่องจากว่าความเร็วสูงสุด top speed เนี่ยจะต้องมีการจำกัดไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งวิศวกรมองว่าเป็นความเร็วสูงสุดที่มอเตอร์จะรับไหว อย่างไรก็ตามนะครับแรงของมอเตอร์เนี่ยจะมาไม่ได้ทันทีทันใดนะครับหลังจากที่กดคันเร่งลงไปเนื่องจากว่าจะต้องรอให้เครื่องยนต์ติดมาก่อนนะครับแรงถึงจะมาสัมผัสให้ได้เต็มที่นะครับ ประเด็นต่อมานะครับที่สัมผัสได้ถึงความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับระหว่างรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo แล้วก็รุ่น e:HEV เนี่ยก็คือเรื่องของช่วงล่าง โอเคล่ะ setting ช่วงล่างมีความต่างกัน Honda พยายามที่จะเซตช่วงล่างของ รุ่น e:HEV เนี่ยโดยเฉพาะรุ่น RS ที่มียางแก้มเตี้ยเนี่ยให้นุ่มขึ้นมานิดนึง พอมาเจอกับยางซีรีส์ สอง สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด เนี่ยมันก็จะ พอเหมาะพอเจาะกัน ในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยนะครับมันจะยังมีอาการของรถที่ใช้ยางบางอยู่นะครับเวลาเจอพื้นถนนที่มันไม่เรียบนะครับหรือเจอสันคอสะพานเนี่ยอาการตึงตังในช่วงความเร็วต่ำมีให้ได้สัมผัสมากกว่ารุ่นเทอร์โบชัดเจนนะครับแต่ว่ารุ่น e:HEV เนี่ยจะไปชนะรุ่นเทอร์โบก็ต่อเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูงๆซึ่งมันจะมาจากยางที่แก้มเตี้ยเนี่ยมีอาการให้ตัวของยางในระนาบซ้ายขวาเนี่ยน้อยกว่า เพราะฉะนั้นเวลาเจอกระแสลมปะทะด้านข้างเนี่ยมันจะรู้สึกว่าตัวรถเนี่ยมันจะมีการว่าวิวน้อยกว่ารุ่นเทอร์โบนะครับนอกจากนี้ ประสิทธิภาพในการยึดเกาะในโค้งเนี่ยนะครับรุ่น e:HEV ที่ใช้ยางหน้ากว้างกว่า แล้วก็แก้มเตี้ยกว่าเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความมั่นคง แล้วก็อาการยึดเกาะของตัวรถที่ดีกว่ารุ่นเทอร์โบในโค้งโค้งเดียวกันเนี่ยคุณสามารถพารุ่น e:HEV เนี่ยนะครับเข้าไปได้ที่ความเร็วสูงมากกว่ารุ่นเทอร์โบซึ่งนั่นแหละครับอย่างที่ผมบอกก็คือว่ามาจากยางที่หน้ากว้างขึ้น รวมถึงการใช้ยางที่สปอร์ตขึ้นนะครับเพราะว่ารุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคันที่เราได้มาทดลองก่อนหน้านี้จะใช้ยางโยโกฮาม่าเดซิเบลนะครับซึ่งจะเป็นยางในกลุ่มที่เน้นความเงียบ จะต่างจากคันที่เราลองในครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นยางมิชลินไพลอตสปอร์ตสี่นะฮะประเด็นต่อมาที่ผมจะพูดถึงนะครับที่มีความแตกต่างกันระหว่างรุ่น e:HEV แล้วก็ Turbo ก็คือในเรื่องของอาการเบรก อย่างแรกเลยที่สัมผัสได้ถึงความต่างนะครับก็คือ feeling แป้นเบรกในขณะที่เบรกของรุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยมันจะมาแบบว่าแป้นนุ่มๆนิดนึงนะครับระยะเหยียบค่อนข้างยาว แต่ว่าก็มีความ เป็นธรรมชาติของแป้นเบรกอยู่ แต่พอมาเป็นรุ่น e:HEV เนี่ยก็จะ มีความคล้ายๆกันกับเบรกของ e:HEV รุ่นอื่นๆของ Honda นะครับก็คือแป้นเบรก จะสั้นกว่ารุ่น หนึ่งพันห้าร้อย Turbo นะครับแล้วก็มีน้ำหนักต้านเท้าที่ มากกว่ากันนิดนึงนะครับแล้วก็ระยะฟรีจะค่อนข้างน้อยกว่า ซึ่งถามว่าเปรียบเทียบกันตรงนี้เนี่ยมันจะได้เปรียบเสียเปรียบกันค่อนข้างน้อยนะครับก็คือทั้งคู่เนี่ยจะเป็นเบรกที่โอเคทั้งคู่นะครับต้องยอมรับว่าการเซตแป้นเบรกในรถไฮบริดของ Honda เนี่ยก็ทำมาได้ไม่แย่ตั้งแต่ไหนแต่ไร ถามว่ามันแตกต่างกันไหมกับรุ่นเทอร์โบมันแตกต่างกัน แต่ถามว่ามันไม่ใช่แตกต่างกันในแง่ว่าโอเคเทอร์โบดีแล้ว e:HEV ไม่ดี คือมันอยู่ในระดับที่ใช้ได้ทั้งคู่ ประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของการเก็บเสียงต้องบอกว่าจากเดิมที่ผมคาดหวังว่ารุ่น e:HEV ที่ใช้ยางหน้ากว้างกว่าเนี่ยมันอาจจะมีเสียงดังที่มาจากพื้นล่างของรถมากกว่านะครับแต่พอใช้งานจริงๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอายุของยางมันอาจจะยังไม่เยอะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าเสียงที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่ารุ่น หนึ่งจุดห้า Turbo เลยนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับว่าโอเคละเพิ่มยางหน้ากว้างขึ้นแต่ไม่ได้ส่งผลให้การเก็บเสียงจากท่อนล่างที่เข้ามาในรถเนี่ยดังขึ้นนอกจากนี้นะครับรุ่น e:HEV ที่มีแอร์ด้านหลังเพิ่มขึ้นมาให้เนี่ยจากข้อมูลที่เป็นกราฟ Data ของ Honda เนี่ยชัดเจนเลยว่าพื้นที่นั่งด้านหลังเนี่ยจะสามารถเย็นเร็วขึ้นได้มากกว่ารุ่นเทอร์โบเนี่ยประมาณ หก นาทีเลยทีเดียว แต่พอเป็นการใช้งานจริงๆเจอแดดร้อนๆนะครับอย่างเมืองไทยเนี่ยต้องบอกว่ามันจะถัวๆกันนะครับระหว่างความเย็นที่มาจากแอร์ด้านหลังที่เพิ่มขึ้นมาในรุ่น e:HEV แล้วก็อากาศร้อนที่มันจะระบายออกมาจากแบตที่ติดตั้งอยู่ทางใต้เบาะ นะครับทีนี้เนี่ยถามว่าในแง่ของการใช้งานจริงเนี่ยโอเคถ้าคุณไม่ได้ไปเจอสภาพที่มันอากาศร้อนจริงเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันเย็นเร็วกว่าจริงแล้วก็มีประโยชน์กว่าจริงนะครับกับรุ่นที่มันไม่มีแอร์ด้านหลังแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ แบตเตอรี่ร้อนนะครับแล้วมันจะต้องมีการคายความร้อนออกมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะร้อนกว่ารุ่นเทอร์โบอยู่นิดนึงเหมือนกัน ในความเห็นของผมนะครับผมมองว่า Honda Civic e:HEV เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ compromise ได้ดีนะครับระหว่างเรื่องของความแรงแล้วก็ความประหยัดอัตราเร่งเนี่ยชัดเจนเลยว่าดีขึ้นกว่ารุ่นเทอร์โบนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ถึงร้อยหรือแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งนั่นก็น่าจะครอบคลุมต่อการใช้งานของคนทั่วๆไปนะครับแต่สำหรับใครก็ตามที่เป็นสายซิ่งชอบวิ่งเร็วๆนะครับทำความเร็วเกินหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปบ่อยๆเนี่ยผมมองว่า e:HEV อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เท่า หนึ่งจุดห้า Turbo ซึ่งตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า e:HEV เนี่ยก็ยังคงมี character ของความเป็นรถไฮบริดก็คือต้นจัดแต่ว่ามีปลายที่ไม่ได้จัดตามนะครับก็ต้องไปแลกดูว่าคุณใช้งานในช่วงความเร็วหรือในอัตราเร่งในย่านไหนมากกว่ากันนะครับก็ต้องบอกกันอย่างนี้ ส่วนในเรื่องของความประหยัดนะครับในทริปนี้เนี่ยก็มีทั้งขับแบบอีเลื่อยเฉื่อยแฉะเพื่อดูการเก็บเสียงเพื่อวัดค่าอะไรต่างๆนะครับรวมถึงหาอัตราเร่งในหลายๆโหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยบอกเลยว่าอย่าคาดหวังนะครับแต่ผมก็พอจะมองภาพออกว่าถ้าเป็นการขับในลักษณะเดียวกันที่ผมเจอกับรุ่นเทอร์โบเนี่ยในขณะที่ e:HEV เนี่ยพอเป็นการขับแบบอย่างที่ผมว่าเมื่อตะกี้นะครับมันจะมีอัตราสิ้นเปลืองที่แสดงบนหน้าจอเนี่ยประมาณ สิบเเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถ้าเป็นการขับแบบเดียวกันนั้นนะที่ผมเจอมาในรุ่นเทอร์โบเนี่ยเทอร์โบจะทำได้แค่ประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเอง ซึ่งก็พอจะอนุมานได้นะครับว่า e:HEV เนี่ยประหยัดกว่ารุ่นเทอร์โบแน่ๆนะครับแต่ว่าพอเป็นการใช้งานจริงๆแบบเรื่อยๆเนี่ยหรือการทดสอบตามมาตรฐานของ headlightmag ปกติของเราเนี่ยจะประหยัดแค่ไหนอันนี้ต้องไปรอชมนะครับในพรีวิวอัตราเร่งอัตราสิ้นเปลืองซึ่งจะตามมาในเร็วๆนี้นะครับ เอาล่ะครับนั่นก็คือความคิดเห็นของผมคร่าวๆนะครับหลังจากที่ได้ทดลองขับ Honda Civic e:HEV RS มานะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับสามารถติดตามได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท headlightmag ดอท คอม นะครับรวมถึงรีวิวเต็มๆจากพี่จิมมี่สำหรับวันนี้ผมคิวยุทธพิชัยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ